ตุ๊กตาตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะยินดีต้อนรับจ้า วาดขนคิ้วซะก่อน เมคอัพเนี้ยเลิศจริงๆ
Mm-hmm.
ขอริบบิ้นหน่อย แล้วก็ดึงด้ายออกมาเลย ผมของเอลซ่าก็ต้องสีบลอนด์นะสิ เราจะตัดกระโปรงซะก่อน จากนั้นก็ใส่เข็มขัดได้เลย จากนั้นก็ประดับตกแต่งด้วยคริสตัล รองเท้าน่ะสั่งตัดมาเป็นพิเศษเลยนะ เอลซ่าในจักรวาลนี้เป็นสาวรวย เธอซื้อของไม่หยุดไม่หย่อนเลย ก็คนมันรวยช่วยไม่ได้
Hi.
ไงสาวๆ คุยเรื่องอะไรอยู่เหรอ อ่าไม่ไม่มีอะไรล่ะ เอ้า แล้วทำไมไม่คุยกับฉันบ้างล่ะ กล้าดียังไงพวกคนจน ทำไมถึงไม่สนใจฉันเลยงั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่สนใจในลุคไฮโซของฉันล่ะก็ ฉันจะโชว์พลังความสามารถให้ดู เฮ้ย show off อีกแล้วน่าเบื่อเนอะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาพายุหิมะไปเลย เฮ้ย ไปเหอะน่าเบื่อจริงๆเลยเอลซ่าก่อกวนคนอื่นฮะออกไปนะเจ้าเมฆบ้าเอ้ยทำไมถึงไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนฉันเลยอะ เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน ได้เวลามาวาดชุดกันแล้ว ตกแต่งด้าน top ซะก่อนนะ เอ้ามันขาดแล้วอะไม่เป็นไรเย็บต่อกันก็แล้วกัน จากนั้นก็ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็จะได้ผ้าคลุมหัว แน่นอนรองเท้าของเราก็ต้องใช้วัสดุ diy อะนะ แล้วก็ติดผ้าสองสีเข้าไป ถึงชุดเธอจะไม่ได้ทำมาจากผ้าไหมราคาแพง แล้วมันยังเก่า ขาดแล้วก็ดูโทรมมาก แต่เธอก็โอเคอะนะ
Mm-hmm.
อานาน่ะเป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อมมากๆ เธอไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่ แต่ว่าเธอน่ะใจดี แล้วก็อยากช่วยคนอื่นเสมอ เออทำไมน้ำไม่เดือดเลยล่ะ แบบนี้ต้องเติมฟืนเข้าแล้วสิ ซุปเนี้ยจะต้องอร่อยแน่เลย มีแต่คนได้กลิ่นของซุปเนี้ย โอ้อานาเธอทำอะไรกินเหรอวันเนี้ย นั่นสิหอมดีจังเลยอ่ะ <laughs> ฉันกินได้เลยจ้ะ กินได้อร่อยนะ โอ้อร่อยจังเลยอ่ะ อืม อร่อย ขอบใจนะ ดีจังเลยที่ทุกๆคนชอบอ่ะ เราจะต้องใช้กระดาษโฟมมีลาย ทำกระเป๋าซะหน่อย ได้เวลาตกแต่งให้สวยงามแล้วล่ะจ้ะ กระเป๋าหลุยรุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้วนะเอลซ่า เอลซ่ากำลังช้อปปิ้งออนไลน์อยู่ ใช่ช้อปปิ้งนะปล่อยให้จิตใจฉันเบิกบาน เอ้าอันนาเธอทำอะไรรีไซเคิลขยะอีกแล้วเหรอ เออหรือว่าฉันควรจะทำงานการกุศลบ้างนะงั้นฉันจะบริจาคกระเป๋านี้ก็แล้วกันนะบริจาคมันก็ดีนะจะได้ช่วยคนอื่นได้ และเศษไม้พวกนี้จะกลายเป็นอะไรติดตามเลย ใส่กิ่งไม้เข้าไป แล้วก็เขียนว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือฉันอยากจะทำงานเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะ ทุกอย่างเป็นงานรีไซเคิลหมดเลย ไงจ๊ะทุกคนฉันกำลังรออยู่นะเอาของที่ไม่ใช้มาเลยเราจะนำไปรีไซเคิลกัน นี่เธอขายอะไรอยู่เหรอมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมกันมะแค่แยกขยะแป๊บเดียวเธอก็สามารถช่วยสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะอ๋อโอเค
Hi.
อันนาจ๋าฉันเอาของมาด้วยนะคือฉันรักกระโปรงตัวนี้มากแต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่เลย ขอบใจเธอทำได้ดีมากจ้ะขอเสียงปรบมือให้เลย ของของเหลือใช้เชิญทางนี้ค่ะอันนาสวัสดีคือเออกระเป๋าฉันจะช่วยได้มะอ๋อได้สิจ้ามานี่มา ดีจังเลยที่เธอน่ะตัดสินใจช่วยสิ่งแวดล้อมอ่ะก็แง่ล่ะเธอเป็นน้องสาวของฉันนี่นะในที่สุดงานนี้ก็สำเร็จ ซ่อมพวกนี้เป็นของเหลือใช้ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ งอซ่อมเลย จากนั้นก็ระบายสี แล้วก็ทากาวโรย glitter ได้เวลาทำล้อแล้วล่ะ เพียงแค่จะต้องใส่ที่นั่งนุ่มๆแล้วก็แฮนด์จับ และนี่ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดในโลกแต่ คนมีเงินอย่างเอลซ่าซื้อได้อยู่แล้ว เด็กๆทั้งหลายได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะเร็วๆเข้าเดี๋ยวก็ไปสายเอาหรอก
Oh.
<laughs> ฉันมาก่อนใครเลย <laughs> ต้นไม้ เอลซ่าเฮ้ยระวังหน่อยได้ไหมเดี๋ยวก็เจ็บเอาหรอกเฮ้ยฉันโอเคนะแล้วรถล่ะ <laughs> ฉันว่ามันเสียแล้วล่ะ <laughs> หน้านายเปื้อนเลย มาเดี๋ยวให้ฉันช่วยผลักนะ เธอเนี่ยจริงๆเลยนะเอลซ่า เราจะมาทำสกูตเตอร์ยุคอนาคตกัน เราจะต้องใช้ล้อไงและไม้ปั้นดินเบาจะเป็นที่จับ ตัดตะเกียบเลย ล้อเสร็จแล้ว เก่าไปหน่อยนะเนี่ย แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ เอออาณาไปไหนอะ งานเมื่อวานน่าสนุกดีนะ Hello. ไงอาณางานเมื่อวานน่ะสำเร็จไปด้วยดีเลยนะ ว้าวสกูตเตอร์รุ่นอะไรสวยดีอยากขี่มากมีแต่คนชอบสกูตเตอร์ของเธอ นี่ขอเล่นบ้างสิฉันเองก็อยากจะเล่นเหมือนกันน่ะและในที่สุดเอลซ่าและโอลาฟก็มาถึงโอ้ยเหนื่อยจังเลยนะเอล นี่ทำไมไม่ซื้อสกูตเตอร์เอาล่ะ เออก็นั่นน่ะสิ คือฉฉันไม่รู้สิไม่เป็นไรหรอกลองใช้ดู ว้าวเจ๋งดี ต่อไปฉันจะใช้สกูตเตอร์มลพิษจะได้ไม่มีไง รู้หรือเปล่าแต่ละลิ้นชักน่ะเก็บซ่อนของเอาไว้น่าสนใจเชียวนะอันเนี้ยเหมือนซูชิเลย ระบายสีให้เหมือนกับสาหร่าย อืมน่าอร่อย แล้วก็ใส่กล่องอย่าลืมให้ตะเกียบด้วยนะ กินให้อร่อยนะ เอลซ่าเนี่ยไม่ชอบอาหารธรรมดาที่โรงอาหารเอาซะเลยเธอก็เลยชอบสั่งซูชิเบอร์เกอร์เหรอแหวะ ฮัลโหล ออเดอร์มาแล้วครับ ขอบใจนะอืมดีขึ้นเยอะเลย นี่ขยะเต็มเลยไม่ลองแยกขยะดูเหรอดูสิจ้ามีแต่ของเหลือทั้งนั้นเลยนะคือคนแยกขยะเขาเหนื่อยนะรู้หรือเปล่าอะไรเธออยากจะเก็บขยะให้ฉันเหรอได้เชิญเลยเออฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น แสบตาจุงไป เราจะมาตัดผ้ากันเปื้อนกันก่อน แล้วก็ใส่ไว้ในถังขยะโอ้เก่าจุง ขาดหลุดลุ่ยไปหมดเลย เราจะทำถุงพลาสติกเล็กๆจากถุงขยะ แล้วก็นำไม้จิ้มฟันมาต่อกัน ลองจุ่มมือเข้าไปในสไลม์สิโอ้ได้ถุงมือแล้วพร้อมที่จะไปทำความสะอาดแล้วหรือยัง
อือหือ
เด็กๆมานั่งคุยกันระหว่างพักเที่ยง นี่อยากกินขนมมะ อืมเฟรนช์ฟรายอร่อยอ่ะอืม ป๊อปคอร์นมา โอ้โหขยะเต็มไปหมดเลยดูโปสเตอร์นี้สิเขาให้แยกขยะด้วยนะ พวกเธอทำอะไรลงไปเนี่ยดูขยะพวกนี้สิอุ๊ยขอโทษไม่รู้ตัวเลยทุกๆคนจะต้องเก็บขยะหลังกินแล้วก็แยกขยะด้วยนะเข้าใจไหมได้เลยเดี๋ยวเราจะแยกขยะเองนะ <laughs> สนุกดีอะ ทุกๆคนช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็แยกขยะเสร็จเรียบร้อย
อือหือ
ดีมากเลยจ้าอันนาเพื่อนๆน่ะกลายเป็นคนดีขึ้นแล้ว ว้าว นี่คือมือถือเครื่องใหม่ เคสมือถือของเราจะธรรมดาไปได้ยังไงล่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในแก้วเลย เย้ กล่องเนี้ยดูสวยดีนะ ไอโฟน รุ่นใหม่ล่าสุดเปิดกล่องมาแล้วจ้า แล้วของใครกันน่ะ เอลซ่าน่ะรู้สึกจะแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งแต่เสียดายอย่างเขาน่ะชอบอันนา แต่ว่าวันนี้เอลซ่ามาพร้อมกับแผนการใหม่โดยการเปย์ไม่อั้นเลยทีเดียว ไม่ทราบว่าดิฉันช่วยอะไรคะ คือฉันอยากจะได้ ไอโฟน รุ่นใหม่ล่าสุดเลย งั้นชิ้นนี้ไหมคะ ขอเลยแล้วกัน ได้เลยค่ะ เอ่อกล่องนี้มาดูถูกไปหรือเปล่าเนี่ย
Hmm.
อ่าแบบนี้แหละดูแพงเลย ว้าว
Bye. Hi.
Hi.
อ้าวนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เออโทษทีฉันมาสาย เออนี่ให้นายนะ อ้าวจะไปไหนอ่ะแล้วอะไรอยู่ในกล่องไอโฟนเหรอหมายความว่าไงให้ฉันเหรอ โอเคสงสัยจะลืมละมั้ง อ้าวสายเปย์พลาดซะแล้วสิ เลือกขนาดเลย แล้วก็ใส่ข้อความดีๆลงไป แต่ละอันน่ะจะตกแต่งไปด้วยเพชร เออแล้วทำไมถึงจะต้องส่งให้กับอันนาคนเดียวกันล่ะ อันนาน่ะกลายเป็นสาว popular หลังจากที่จัดงานรักษาสิ่งแวดล้อมอันนาอันนาดูสิไม่น่าเชื่อเลยมีแต่คนส่งจดหมายรักให้เธอ <laughs> ใครส่งมากันเออไม่รู้นะโอ้มาอีกแล้ว ว้าวมีแต่คนแอบชอบฉันเหรอแต่ก็ดีนะคนทั้งหลายจะได้รักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนฉันไงฉันเป็นบุรุษไปรษณีย์ให้เธอได้นะ <laughs>